สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องโลกาภิวัตน์กับถนนทรงวาด โดยใช้แนวคิด Global Cultural Flows ของนักมนุษยวิทยาที่ชื่ออาจูนะปาดูไลมาอธิบายว่าทำไมย่านเล็กๆ อย่างทรงวาดถึงกลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยสีสัน ความเปลี่ยนแปลง และความร่วมสมัยที่น่าสนใจ ก่อนอื่น โลกาภิวัตน์ที่เราพูดถึง ไม่ได้หมายถึงแค่เทคโนโลยีหรือความเป็นสากลเท่านั้นนะคะ แต่โลกาภิวัตน์ยังส่งผลต่อวิถีชีวิต ความเชื่อ และวัฒนธรรมของผู้คนในระดับท้องถิ่นด้วยค่ะ โดยอัปปาดุไลบอกว่า โลกาภิวัตน์ไม่ได้ไหลแค่ทางเดียว แต่เกิดจากการไหลเวียนของวัฒนธรรมทั้ง ห้า มิติ ที่เราเรียกกันว่า Global Cultural Flows นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้แก่
เอทโนสเคป การเคลื่อนย้ายของผู้คน
ทรงวาด เดิมเป็นย่านสำคัญของชาวจีนที่อพยพมาในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น จนปัจจุบันก็ยังหลงเหลืออิทธิพลของวัฒนธรรมจีน ทั้งสถาปัตยกรรม อาหาร หรือวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม และเป็นย่านที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้มีคนหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทย จีน มุสลิม เข้ามาอยู่อาศัยและประกอบอาชีพ รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาตลอดเวลา ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายของผู้คน รวมถึงเกิดการหลอมรวมของวัฒนธรรม และการสร้างอัตลักษณ์ที่ทั้งเก่าและใหม่อยู่ร่วมกัน
Technoscape การไหลของเทคโนโลยี เมื่อก่อนการค้าที่นี่อาศัยทางน้ำเป็นหลัก แต่ตอนนี้มีทั้งรถยนต์ อินเทอร์เน็ต และระบบขนส่งที่เชื่อมต่อกับพื้นที่อื่น ๆ ได้ง่ายขึ้น แถมร้านค้าหลายแห่งก็ขายของออนไลน์ โปรโมตผ่านโซเชียลมีเดีย อย่าง Google Maps ไอ จี หรือ TikTok เท่ากับว่าระบบเศรษฐกิจและเทคโนโลยีได้เข้ามาเปลี่ยนวิธีคิด วิธีขาย และวิธีใช้ชีวิตของคนในพื้นที่ไปพอสมควร
ต่อมามิติที่สาม Financescape การไหลของเงินทุน ถนนทรงวาดเริ่มได้รับความสนใจจากทางภาครัฐ นักลงทุนท้องถิ่น และชาวต่างชาติ เช่น โครงการโรงแรมหรูอย่าง เดอะ ริทซ์ คาร์ลตัน ที่เข้ามาลงทุน ช่วยดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายสูง และทำให้พื้นที่นี้มีโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้น ไม่ใช่แค่ร้านหรู แต่ร้านเล็กๆในท้องถิ่นก็ปรับตัวด้วยการรับ e-wallet คิว อาร์ Code หรือจ่ายผ่านแอป ที่ช่วยให้เข้าถึงนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆได้ง่ายขึ้น
Mediascape การไหลของข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อ ในปัจจุบันสื่อมีอิทธิพลต่อการกำหนดความหมายของพื้นที่อย่างมาก รวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการสร้างภาพจำ อินสตาแกรม ติ๊กต็อก ยูทูบ และบทความออนไลน์ ที่นำเสนอย่านทรงวาดในฐานะย่านเก่าเชิงศิลปะ รวมถึงภาพของทรงวาดในโลกออนไลน์ที่มักนำเสนอไปในด้านความฮิป ชิค ในขณะเดียวกันก็มีความย้อนยุค แต่ในขณะเดียวกันก็อาจทำให้อัตลักษณ์ของชุมชนดั้งเดิมถูกกลืนหรือกลายเป็นเพียงภาพเชิงพาณิชย์ไป แต่สิ่งเหล่านี้จะทำให้ถนนทรงวาดกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกค้นพบหรือผลิตซ้ำโดยคนรุ่นใหม่ ที่มองเห็นถึงคุณค่าของสถาปัตยกรรมและวัฒนธรรมดั้งเดิม เพราะการสื่อสารบนโลกออนไลน์จะกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญ ที่ทำให้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศมาที่ย่านทรงวาดได้ค่ะ
และสุดท้ายนะคะ แนวคิด Ideoscapes หรือการแพร่ของแนวคิดและค่านิยม โดยแนวคิดนี้เนี่ยได้เข้าสู่ย่านทรงวาดผ่านกระแสโลกาภิวัตน์จากองค์กรอย่างยูเนสโกและ ซี เอ เอ ที่ส่งเสริมให้ย่านเก่าเป็นพื้นที่เรียนรู้วัฒนธรรม จากเดิมที่ย่านทรงวาดและตลาดน้อยเป็นชุมชนจีนไทยดั้งเดิม แต่เมื่อแนวคิดจากตะวันตกหรือวัฒนธรรมป๊อปแพร่เข้ามา ก็เกิดการปรับตัวของผู้คน เช่น การบูชาทรานส์ฟอร์เมอร์ ซึ่งสะท้อนว่าชุมชนมีการรับและตีความค่านิยมใหม่ มองทรานส์ฟอร์เมอร์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนเทพแบบดั้งเดิมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเห็นได้จากร้านอาหารและคาเฟ่ที่ปรับให้เข้ากับนักท่องเที่ยวตะวันตก แสดงให้เห็นว่าชุมชนนี้ไม่ได้ทิ้งอัตลักษณ์ดั้งเดิม แต่มีการปรับใช้และสร้างใหม่ เชื่อมระหว่างวัฒนธรรมเก่าและค่านิยมสมัยใหม่ในยุคโลกาภิวัตน์ค่ะ
มาถึงช่วงสรุปแล้วนะคะ ถนนทรงวาดคือภาพสะท้อนของการที่ท้องถิ่นและโลกมาบรรจบกัน เราเห็นการเคลื่อนไหวของผู้คน เทคโนโลยี เงิน สื่อ และแนวคิดต่างๆ ที่เข้ามาผสมกัน จนกลายเป็นอัตลักษณ์ใหม่แบบร่วมสมัยที่ยังไม่ลืมรากเหง้าเดิม ซึ่งเป็นทั้งพื้นที่เก่าและใหม่อยู่ร่วมกันได้อย่างน่าสนใจค่ะ ถ้าทุกคนมีโอกาสลองไปเดินที่ถนนทรงวาดดูนะคะ แล้วจะเห็นเลยว่า โลกาภิวัตน์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวพวกเราทุกวันค่ะ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ